It's been a long day without you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
สิ่งแวดล้อมเลยผมคิดว่า สิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องไกลตัว ถ้าเกิดเรามัวแต่พูดกัน งั้นลองมาใช้วิธี Interactive Learning Through Action มาดูกันว่าจะได้ผลไหม
บางสนยังเป็นพื้นที่ซึ่งอุดมด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอันสมบูรณ์อย่างมากแห่งหนึ่งของประเทศไทย สัมมาชีพชุมชนได้ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆที่นี่ เนื่องจากมีคลองบางสนอันอุดมด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด จึงเป็นแหล่งทำมาหากินของชุมชนที่อยู่บนฝั่งได้อย่างไม่เดือดร้อน หากแต่ยังมีชุมชนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ได้มีที่ดินทำการเกษตร เนื่องเพราะสืบทอดสัมมาชีพประมงพื้นบ้านมาแต่บรรพบุรุษ พวกเขามีแต่เพียงท้องทะเลอ่าวบางสนเท่านั้นเป็นแหล่งทำมาหากิน ประมงพื้นบ้านจำต้องออกเรือไปไกลกว่าที่เคยทำมาหากินในอดีต เพิ่มพูนทั้งค่าใช้จ่ายในการออกเรือแต่ละครั้ง ทั้งน้ำมัน น้ำแข็ง และเวลาที่ต้องใช้เดินทางไกลออกไป
สุดน้อย เรือประมงพาณิชย์อวนล้อมบางกระตักบางวันนะ
มากขึ้นทุกที ทุกที
โอ้มาไม่เพราะว่าไอ้พวกนั้นนะมันส่งพระห้ายัดแนวตื้น มันไม่อ้อแนวลึกรั่วล้ำสามสิบล้านเนาะก็ปีสามหมื่นนี่ไอ้คำว่าประมงพื้นบ้านเนี่ยทำให้ทรัพยากรน้อยลงนี่ไม่มีไอ้ประมงเมื่อปีว่าให้ชาวบ้านมาร่วมมือกันผลักดันต่อต้านแล้วก็อนุรักษ์กันเองอะเฉพาะในหมู่ใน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 อ่าวของเราเนี่ย
สัตว์สัตว์ป่าชายเลนนะครับ ก็มีนกพื้นถิ่นนะครับ อย่างเช่นนกกระยางนะครับ นกกระยางนกกาน้ำนะครับ ที่อยู่อยู่ประจำของพื้นถิ่นในคลองบางส้นเอง แล้วก็มีตัวลิงนะครับลิงสะแม่ลิงสะแม่เนี่ยจะมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวขึ้นไปนะครับมาเป็นลิง ลิงสะแม่ที่อยู่อยู่กับธรรมชาติในคลองบางส้นนะครับ แล้วก็ ส่วนนกที่ผ่านมาเนี่ย ก็ช่วงตุลาถึงพฤศจิกาเนี่ย จะเป็นนกเหยี่ยวนะครับ นกเหยี่ยวที่เดินทางมา ลบลมหนาวมานะครับ ก็จะผ่านมาทางเส้นทางของของตำบลบางส้น
การที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าว่า เราพัฒนาตัวนี้ก็มันจะเข้าไปรอที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ว่าต้องดูในเรื่องสังคมเศรษฐกิจ แล้วก็สิ่งแวดล้อม อ่ารวมกันด้วย อ่าแล้วก็ชูนโยบายการท่องเที่ยว สุดท้ายก็จะดำรงชีวิตอยู่ตาม หลักเศรษฐกิจพอเพียง จะมีความมั่นคงและก็ยั่งยืน
บ้านปลา
ปลามันมีประโยชน์กันเพื่อ
ฮะ
ประโยชน์
บ้านปลาเขามันผักอาศัยอยู่ไม่ได้เคยได้เกินอย่างนี้ เราไปเห็นไปที่อยู่เลยทำบ้านปลานะลุงเห็นเห็นมันเห็นแบบนี้
อืม ครับ
ที่ยายจะทำนะ คือยายจะให้บนเวรมากลับคืนของมังอะใช่ไหม
อืม
มันอาศัยอยู่มาถึงเนี่ยอาศัยบ้านปลา
ต้นเรื่องอยู่ที่โครงการผู้นำนำการเปลี่ยนแปลง ของมูลนิธิสามอาชีพครับ เราไปร่วมเรียนรู้ที่ชุมพรนะครับ แอล เอฟ ซี สี่ กลุ่มที่หก แล้วต้นเหตุก็อยู่ที่เขาดินสอ วันนั้นผมกลับมาจากการสำรวจที่เกาะสมุยนะครับ ไปทำโครงการมัจฉาแอร์นำเครื่องบินไปทิ้งที่เกาะสมุยพอดีเลยนะครับ กลับมาก็ ไปฟังเขา แล้วก็ดูว่าเขาต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรบ้าง พอดีวันนั้นเขาพูดถึงเรื่องการทำปะการังเทียมนะครับ เรื่องการทำซัง เอ่อซึ่งซังตรงที่นี้ก็คือจะต้องทำทุกรอบสามเดือน นะครับ ใช้ทางมะพร้าวไปวางในทะเลเพื่อเป็นที่อยู่ของปลาเล็กๆนะครับ แล้วก็มีเอ่อมีผู้นำหลายท่านนำเสนอหลายเรื่องเลยครับ เขาพูดถึงเรื่องการนำเอา กองสัตว์พระภูมินะครับ ไปวางเป็นบ้านปลา ผมก็น่าสนใจนะ แต่ เรียนรู้จากโมเดลที่ผมไปทำที่สมุยไหมอะผมก็เลยนำเสนอ นะครับว่าเออเราไปทำอะไรมา ครับ
ความต้องการของชาวประมงพื้นบ้านที่อยากให้ฝูงปลากลับมาในอ่าวบางสน สอดรับกับการอยากเห็นเศรษฐกิจชุมชนยกระดับขึ้นจากเดิม เป็นแรงผลักดันให้นักธุรกิจจิตอาสา คิดโครงการ Majcha Street ขึ้นมา ทั้งบนบกและในทะเล เพื่อขยายผลเต็มพื้นที่บางสน โดยจุดระเบิดความสนใจในน้ำสร้างถนนคนดำดึงดูดนักท่องเที่ยวมาขับเคลื่อนวิสาหกิจอื่นๆในชุมชน อันจะสร้างสัมมาชีพที่ยั่งยืนขึ้นมาได้ ในกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศแนวปะการังเทียมจะส่งเสริมการบ่มเพาะปะการังแท้ ด้วยการปลูกเค้กปะการังต้นอ่อนที่จะเติบโตเป็นแหล่งอาหารของฝูงปลาและสัตว์ทะเล โครงการเพาะพันธุ์เต่าก็จะทำให้เพื่อนเก่าของปลาคืนกลับมายังเกาะไข่ อันจะทำให้ระบบนิเวศของบางสนสมบูรณ์ สร้างความมั่นคงทางอาหารให้ประเทศไทยอย่างยั่งยืน
เค้กปะการังก็คือการปลูกต้นอ่อนของปะการังแท้ ซึ่งเจริญเติบโตไปเป็นแหล่งอาหารและแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์ทะเล กุ้งหอยปูปลารวมถึงเต่าทะเลตัวน้อยๆที่เราปล่อยลงไปในทะเลด้วยค่ะ
ซึ่งเราจะนำเค้กปะการังนี้ดำน้ำไปวางเรียงต่อกันเป็นแนวยาวคู่ขนาน จากเกาะไข่ไปจนถึงรถเมล์ที่จัดเรียงวางไว้อยู่ใต้ทะเล นั่นก็คือแนวถนนที่เราเรียกว่า Majcha Street ยังไงล่ะคะ
โครงการ Majcha Street เนี่ยนะครับก็เป็นโครงการที่สร้างความยั่งยืนทางด้านของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ และก็ด้านของเศรษฐกิจของชุมชน
Lord, I can't go back home this away. This away, this away, this away, this away. Lord, I can't go back home this away. If you miss the train I'm on, you will know that I am gone.
งงหนักมากอ่ะไหนว่าจะเอารถเมล์ไปทำปะการังเทียมไง แล้วทำไมต้องเอาไปไว้ริมทะเลบางสนด้วยอ่ะ
เอาก็ถ้าเอารถไปลงน้ำตอนนี้เกิดมีคนมาเดินริมหาดแล้วมาถามว่าไหนล่ะ Majcha Street เราจะอธิบายเขายังไงล่ะ เราก็ต้องเอาคันแรกเนี่ยไปวางเป็นแลนด์มาร์กก่อน ใช้เป็นศูนย์บริการการท่องเที่ยวไง แล้วก็ใช้เป็นที่ตั้งชมรมมัจฉาซิตี้ ใช้ทำภารกิจเค้กปะการังแล้วก็เพาะพันธุ์เต่า พอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเยอะแยะแล้วเนี่ย มันก็น่าจะมีขายของพื้นบ้านและของที่ระลึกทำเป็นธุรกิจ และที่เด็ดกว่านั้นเนี่ยนะ ก็คือการขายกาแฟ เราตั้งชื่อร้านนี้ว่า Majcha Street คาเฟ่
แบล็คแคนยอนเองเราได้เห็นว่าเป็นโครงการที่จะช่วยในเรื่องของการพัฒนามัจฉาสตรีทคาเฟ่นะคะ โดยที่เรามีเป้าหมายอยากจะทำให้ชุมชนมีอาชีพ
ที่สำคัญเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้รถเมล์คันนี้ในการประชาสัมพันธ์ ก่อนที่เราจะนำรถคันต่อไปเนี่ยไปวางไว้ใต้ทะเล ให้นักเรียนนิสิตนักศึกษา รวมทั้งประชาชนทั่วไปเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม วาดภาพเล่าเป็นเรื่องราวรอบๆรถของกุ้งหอยปูปลา คราวนี้พอเรื่องนี้กระจายไปทั่วเมื่อไหร่ ก็ถึงคราวที่เราจะต้องมาร่วมมือร่วมใจในการนำรถคันต่อไป ไปวางไว้ใต้ทะเล จัดภูมิทัศน์เป็นมัจฉาสตรีทหรือถนนคนดำ เห็นไหมล่ะคะว่า นี่คือนวัตกรรมการจัดทำ ซี เอส อาร์ และ ซี เอส วี อย่างแท้จริง
เห็นไหมล่ะพี่กอย ถ้าเกิดเราไม่มัวแต่พูด แล้วมาลงมือปฏิบัติร่วมกัน จะเกิดผลเชิงประจักษ์ของระบบนิเวศที่พลิกฟื้นขึ้นมาได้
ก็ถ้าเราทำตอนนี้อะนะก้อง แต่ถ้าเราไม่ทำก็จะมีมือที่มองไม่เห็นมาทำลายสิ่งแวดล้อมลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเริ่มทำตอนนี้ก็จะมีมืออื่นๆเนี่ยทยอยมาร่วมด้วยช่วยกันมารุมมาตุ้มคืนความสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติได้สำเร็จ
ถ้างั้นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติร่วมกันอย่างที่พี่กอยว่า
ก็ Interactive Learning to Action ไง
เป็นหนทางไปสู่ความสำเร็จสินะ
ใช่ แล้วเราก็สามารถที่จะมองมุมกลับแล้วก็ปรับมุมมองให้กับเรื่องอื่นๆได้อีกด้วย
แล้วมันคืออะไรล่ะครับพี่กอย
ก็เรื่อง A B C D ไง
เฮ้ย A B C D ของพี่กอยนี่มันคืออะไรกัน
Area
Base
Collaborative
Development การพัฒนาร่วมกันโดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง
นึกออกไหมฮะ มันทุกอย่างมันเป็นทุนได้หมด ยิ่งเข้าใจว่าที่เราใส่เข้าไปมันมีส่วนประกอบละเอียด
เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นพรีเซนเตอร์
ไม่มีแต่ว่ามันน้อยอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
เอา
ก็ต้องไปอยู่ในจุดอ่อนแหละตัวเอง